นี่ครับวันนี้จะพามาดู คันนี้นะครับ เอส เค สองร้อยขีดหนึ่งนะครับหรือว่า Mark ทรี นะครับ ตัวนี้เป็นอ่าซีเรียนสูงนะครับ รถไม่มีระบบไฟฟ้านะครับแล้วก็ ตอนนี้มาทำระบบไฟฟ้าเองนะครับ นะครับเร็วแรงนะครับไม่โหลดนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ กล่องเดิมมันเสียนะครับเราก็อ่า ได้อ่าทำการดัดแปลงนะครับ microcontroller นะครับแล้วก็ นะครับ ปรับจูนนะครับ ให้เข้ากับตัวรถนะครับติดตั้งเซ็นเซอร์ใหม่นะครับ นี่นะครับ ถือว่า ฟื้นคืนชีพอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าเพราะเดิมๆรถคันนี้ไม่มีไฟฟ้านะ อ่าเดี๋ยวให้ดูคลิปการทำงานก่อนนะครับว่าอ่าเร็วขนาดไหน ครับอันนี้ก็ ยังจูนตัว mechanic ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับก็ยังไม่ได้ไป test จริงๆนะครับ อันนี้แค่จูนคร่าวๆนะครับ แต่ตัวอ่า controller ได้จูนไปแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิด อ่ามันไม่ match กันก็สามารถปรับตั้งได้นะครับ ต้องเอาคอมมาจูน ทำแค่ controller คุมปั๊มนะครับ อ่าในตัว loading mode power mode ตัวอื่นนี่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำเนาะเพราะว่ามัน มันไม่จำเป็นนะครับแค่ตัวนี้แล้วมันก็เหมือนเราใช้ power mode ค้างอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ แรงนะครับ ตัวเดินก็แรง อารมณ์เหมือนทำ power mode ค้างครับแล้วมันก็ปรับเป็น eco ได้ด้วยเดี๋ยวจะไปพาไปดูในรถอีกทีนะครับ อ่าในวิธีว่าข้าวอ่าเดี๋ยวให้คนขับลองปิดกล่องดูนะครับ แฮก ปิดกล่องปิดกล่องครับดูว่ารถมันจะโหลดก่อน หมุนหมุนตามตามสุดอ่ะ อ่า นี่นะครับถ้าเกิดรถไม่มีไฟฟ้าเราตั้งปั๊มเกินจะเป็นแบบนี้ครับมันมันจะโหลดนะครับ นี่นะครับ โหลดนะครับ นะครับควัน ควันจะขึ้นเลยนะครับ อ่ะเปิดกล่อง อ่า อ่านี่นะครับเปิดกล่องแล้วนะครับ แล้วกล่องก็สามารถปรับตั้งได้นะครับต้องการใช้ที่รอบเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูบนรถอีกทีนะฮะแล้วก็ไปดูว่าเราติดตั้งเซ็นเซอร์ไว้ตรงไหนนะครับ มันใช้งานได้จริงไหม ตัวนี้ก็เป็นตัวทดลองนะครับ กำลังทดลองอยู่ เดี๋ยวไปลองงานจริงแล้วก็จะดูว่ามัน ตอนทำงานประสิทธิภาพมันลดหรือเปล่านะครับ อ่ะเดี๋ยวจะพามาดู อ่ากล่อง control นะครับที่ทำ กันไปนะครับ นี่เป็น อ่ะ โซเฟอร์ครับช่างคุมปั๊ม ก็อ่าเป็นกล่องประมาณนี้นะครับทำเอง อ่า ไม่ไม่ได้สวยนะครับเพราะว่าอ่าทำ ทำไว้ เป็นเป็นตัวทดลองเนาะครับตัวทดลอง ตัวนี้ก็เป็นกล่องอ่า มอเตอร์คันเร่งนะครับ เป็นมอเตอร์คันเร่งเดิม แล้วก็กล่องมันเสียนะครับก็ทำดัดแปลงนะครับแล้วก็ ไม่มีนะครับคันโยกตรงนี้ใช้เป็นกดสวิตช์แบบนี้ครับ สวิตช์นะครับ อ่ารอบก็เร่งขึ้นนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะมาต่อปลั๊กกล่อง เค พี เอส เอส อ่าที่คุมปั๊มนะครับทำให้รถเร็วไม่โหลดนะครับตรงนี้ให้ดู อ่านี่นะครับ หน้าจอก็จะบอก อ่ารอบเครื่องยนต์นะครับรอบเครื่องยนต์ นี่ครับเร่ง อ่าอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวอ่าปรับค่า เค พี เอส เอส นะครับ ก็เวลาปรับก็ จะ ปรับให้ต่ำกว่ารอบเครื่องยนต์นิดนึงนะครับ ให้มันอ่ารถมัน มีความเร็วนะครับ อ่า ตอนนี้ถ้าเกิดมันต่ำกว่ามันจะโหลดนะครับเดี๋ยวผมยกให้ดูนะครับดูควัน อ่ารถจะโหลดนะครับ อ่าเดี๋ยวผมหมุนไปนะครับ ให้ อ่า ใกล้เคียงครับประมาณว่า ให้มันทำงานที่รอบตรงนี้นะไม่ให้รอบต่ำกว่า ที่เราเร่งนะนะครับ นี่ครับมันจะตัดนะครับ มันจะไม่โหลด อ่านะครับมันจะไม่โหลดทีเดียวนะครับ จะมีโหลดบ้างนิดๆนะครับมันเป็นปกตินะครับเพราะว่ารถ อ่ารถใหม่ก็มีเสียงเปลี่ยนกันแบบนี้เหมือนกันนะครับ เป็นอาการชาร์จของตัวโซลินอยด์ชาร์จไม่ทันนะครับ ก็คร่าวๆนะครับก็จะประมาณนี้ก็จะมีไฟเลี้ยงนะครับแล้วก็ สายไปสั่งงานที่ตัวปั๊มนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์วัดรอบนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบอร์ด controller นะครับอยู่ภายใน ก็ มีการเขียนโปรแกรมขึ้นมานะครับแล้วก็ นำมาทดลองใช้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอุณหภูมิไฮดรอลิกนะครับ อ่ารถจำเป็นต้องมีนะครับเพื่อสังเกตอาการว่ารถผิดปกติหรือเปล่านะครับ อ่าแล้วผมจะพาไปดู อ่าตัว solenoid ใต้ปั๊มนะครับที่ขับ ที่ทำให้รถอ่ามันสามารถเร็วได้นะครับแล้วก็อาการโหลด หายไปนะครับ อ่าจะเป็น solenoid ตัวนี้นะครับ solenoid ตัวนี้จะทำหน้าที่อ่า อ่าควบคุมอัตราการไหลนะครับ ลด อัตราการไหลหรือที่เรียกกันว่า flow นะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับ pressure นะครับ รถที่รถที่โหลดจะอ่าเกิดมาจาก flow ที่เยอะเกินไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็น pressure gauge นะครับก็จับการทำงานนะครับตั้ง regulator นะครับของปั๊ม ส่วนอ่าเซนเซอร์ วัดรอบนะครับ จะติดตั้งอยู่ตรงที่หน้าเครื่องนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับอ่ารถ อ่าเพื่อนๆท่านไหนครับที่ว่าไม่มีไฟฟ้านะครับอยากได้ระบบไฟฟ้าแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับทาง อ่าช่อง YouTube หรือว่า Facebook ก็ได้นะครับ ก็อารมณ์ประมาณนี้นะครับ ใช้งานได้จริงเหมือนกันนะครับ แต่อ่าตัวนี้ผมยัง ยังอยู่ในขั้นทดลองใช้นะเดี๋ยวถ้าเกิดอ่าใช้แล้วมันไม่มีปัญหานะครับอาจจะพัฒนาให้มันดีกว่านี้นะครับแล้วก็เผื่อพี่น้องท่านไหนอยากใช้นะครับ ก็ อาจจะจะจำหน่ายแล้วราคาย่อมเยานะครับราคากันเอง ครับ ซึ่ง อาจจะ เป็นกล่องที่เราสามารถอ่าซ่อมได้นะครับแล้วก็อะไหล่เปลี่ยนนะครับไม่แพงนะครับ เป็นกล่อง microcontroller ที่อ่าสร้างขึ้นมากันเองนะครับ อะไหล่เรามีทุกชิ้นนะครับ นะครับ นี่ครับสภาพรถก็ อ่าซื้อมาประมาณสิบปีแล้วฮะ เพิ่งมาทำกันนะครับเพราะว่าปกติก็ อ่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำนะครับมันเป็นกล่องเดิมนะครับแล้วกล่องเดิมก็พังไปกล่องเดิมก็มีราคาอยู่สั่งจากจีนก็ เกือบเกือบสามหมื่นนะครับอริยะไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับ แล้วก็อุปกรณ์อย่างอื่นๆอีก กล่องตัวนี้นะครับรถคันเร่งสายก็สามารถใช้ได้นะครับ เช่นอ่าพวก Mark ทู หรือ คือรุ่นไหนก็ได้ครับที่มีที่มี solenoid ที่แบบปรับลด flow นะครับ และไม่จำเป็นต้องเป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับใช้คันเร่งสายก็ได้นะครับ ทำให้รถเก่าเรา กลับมาเร็วอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทำงานเหมือนรถใหม่ครับ นี่แต่เรื่องความเสถียรนี่ผมเดี๋ยวผมจะอัพคลิปให้ลงดูเรื่อยๆนะเพราะว่า อ่ายังไม่ได้ลองทำงานจริงนะครับยังไม่ได้ทำงานจริง เป็นเวลาหลายชั่วโมงนะครับติดต่อกันเพราะว่าลองประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับก็ยังยังใช้ได้อยู่ยังไม่มียังไม่มีปัญหานะครับ โอเคครับยังไงก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับแล้วก็จะอัพคลิปลงให้ดูเรื่อยๆครับถ้าเกิดว่ามีอะไรใหม่ๆนะครับก็จะแนะนำกันไปนะครับส่วนกล่องเนี่ยเพียงเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับที่อ่าสำคัญเหมือนกัน แต่ จะใส่แค่กล่องก็ไม่ได้นะครับอ่า regulator เราก็ต้องมีสภาพที่อ่าใช้ได้นะครับปรับตั้งได้นะครับแล้วก็ รถก็ต้องสมบูรณ์ในระดับหนึ่งนะครับเอาง่ายๆคือว่าต้อง set mechanic ให้มัน อยู่ในระดับ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนสำหรับรถใครที่ทำงานได้ทั้งวันแล้วก็ อ่าเร็วอยู่แล้วนะครับถ้าได้อ่า ระบบไฟฟ้าเข้าไปก็จะดีกว่าเดิมนะครับส่วนรถ ที่อ่ามีอาการร้อนมาโหลดช้าหรือ ทำงานไม่ได้ทั้งวันนะครับต้องพักอะไรอย่างนี้นะครับก็ แนะนำว่าต้องเช็คระบบ control แล้วก็ ปั๊มนะครับให้ดีเสียก่อนนะครับ คันนี้ก็มีปัญหานะครับคันนี้มีปัญหาที่ชุด control six arm นิดหน่อยนะครับความจริงจะเร็วกว่านี้นะครับ ความจริงมันเร็วได้มากกว่านี้นะครับแต่ว่า รู้สึกว่าอ่า spool arm นะครับ ข้างในนะครับมันจะ ตัวที่ ทำหน้าที่เป็น check valve นะครับอยู่ใน spool arm นะครับตอนนั้นจะ มีอาการ leak นะครับทำให้ arm เข้าเนี่ยมีอาการช้ากว่าปกตินะครับ อ่าตอนนี้ก็นี่ครับนี่ช่างแฮก อ่าติดตั้ง อ่าเป็น คนตั้งปั๊มนะครับ คันนี้ยังถือว่า control arm มีปัญหานะครับถ้าเกิด control สมบูรณ์นะครับระบบสมบูรณ์นะครับ จะเร็วได้มากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวก็จะมี Mark ทู มาติดอีกหนึ่งคันนะครับจะเป็นอ่า เอ็น เค สองร้อยเหมือนกันเป็นรุ่น Mark ทู นะครับ ตัวนั้นรู้สึกว่า control ค่อนข้างสมบูรณ์ครับเดี๋ยวจะรีวิวคันนั้นให้ดูอีกทีนึงนะครับน่าจะเร็วกว่านี้นะครับเร็วกว่าคันนี้อยู่ อ่า นี่นี่ก็ปรับตั้งนะครับต้องปรับตั้งทั้งหมดนะครับ regulate นะครับก็ปรับตั้งอยู่สี่จุดหลักๆนะครับก็มีคู่มือนะครับยังไงก็ทักมาสอบถามกันได้นะครับแล้วก็มีการปรับตั้งอ่า flow rate นะครับอัตราการไหลนะครับ ถ้าน้อยไปรถเราก็จะช้านะครับมากไปมันก็ อ่า อาจจะ เร็วเกินไปอ่ะทำให้เกิดความเสียหายต่อปั๊มแล้วก็ อ่า โครงสร้างของรถขุดได้นะครับ ก็ตามสเปคเขาตั้งกันอยู่ที่สองร้อยยี่สิบนะครับซึ่ง เอาจริงๆแล้วก็ไม่มีเครื่องมือวัดนะครับ ก็ ดูความเร็วให้มันให้มันพอกับ พอกับรถรถใหม่เนาะเทียบกับรถใหม่เราอาจจะปรับให้มันช้ากว่านิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นการ save นะครับ อ่ะ นี่ อันนี้ตั้ง flow นะครับ ไม่รู้แกจะลอง อ่า เวลาตั้ง flow กับตั้ง regulator นะครับของปั๊ม เค สาม วี หรือรถขุดทั่วๆไปที่เป็น เป็นปั๊มสองท่อนนะครับ ก็ เราจะดูว่าเราตั้งเท่ากันไหมก็อยู่ที่อ่าตัวเดินนะครับ ต้อง test ที่ตัวเดิน อันนี้อันนี้รู้สึกว่าไม่ได้ เปิด เปิดกล่องไม่สมบูรณ์นะ หรือหรือว่าเร่งน้อยไป แต่ลองระบบเฉยๆนะครับ อ่านี่ปรับละเดี๋ยวน่าจะดีกว่าเดิม เนี่ยครับ control มันจะมีปัญหาหน่อยนึงตรง arm ความจริงมันจะเร็วกว่านี้นะครับ arm ออกนี่ arm ออกถือว่าปกตินะครับสมบูรณ์แบบ แต่ก็ตามสภาพนะครับก็รถ รถถือว่ารถมีอายุแล้วนะครับ ได้ขนาดนี้ก็ ถือว่าโอเคแล้วนะครับ อ่ะเสียงดังนะครับเดี๋ยวยังไง อ่าใครอยาก ทราบอะไรนะครับก็ add Facebook หรือ ทักมาในช่อง YouTube อ่า ของช่องก็ได้นะครับก็มีปัญหาอะไรก็จะตอบตอบให้นะครับ เท่าที่ตอบได้นะครับอันนี้ก็เอามาดูให้เป็นแนวทางเฉยๆครับเผื่อใครเล่นรถเก่าอยู่อ่าอยากเปลี่ยนรถใหม่แต่ไม่มีตังค์นะครับก็ บางทีเช็คพวกนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้หมดเยอะนะครับ ทำพวกนี้ก็ ถ้ารถเราสภาพดีก็ถือว่าจะใช้ได้ยาวๆครับประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ เดิมๆคันนี้รถของผมนี่ อ่าประมาณ สองร้อยลิตรนี่ใช้ได้ประมาณ สิบสี่ถึงสิบหก ชั่วโมงนะ ตอนนี้ใส่ระบบไฟฟ้าไปก็น่าจะน่าจะมากกว่านี้อ่ะคิดคิดคิดว่านะ ประมาณสิบห้าชั่วโมงได้ครับ ปกติของมัน ตอนนี้ได้ระบบไฟฟ้าไปน่าจะประหยัดกว่าเดิม โอเคยังไงก็ฝากติดตามช่องอีกทีนะครับไปละโอเคครับสวัสดีครับ
I've